สวัสดีครับ ไป Mahachai สี่ท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟตลาดพลูนะครับ ตอนนี้ซื้อตั๋วไปแล้ว สี่คน ก็ราคาประมาณสิบบาท เราจะถึงใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ นี่ตลาดพลูเป็นซีรีส์หาของกิน กับเพื่อนอีกสี่คนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพา ไปดูว่ามีอะไรกินบ้างเอ๊ะ
ตอนนี้นะครับเรามาถึงสถานีรถไฟ Mahachai นะครับ แล้วต่อไปเราก็จะเดินไปดูแบบพวกถนนคนเดินนะครับว่ามีของขายอะไรบ้าง
เราจะตอนเดินคนเดินนี้จะเป็นเรียนรู้วัฒนธรรมพื้นถิ่นพื้นบ้านของคนชาวสมุทรสาครนะครับ แล้วก็คนชาว Mahachai ด้วยครับ
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do.
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ท่าเรือ Mahachai นะคะ แล้วเราก็กำลังจะนั่งเรือข้ามพาไปดูนะคะ ก็ไปกันเลย
ไป ร้านอาหารนะครับ
รถชนรถชนครับรถชนรถรถถอยถอยถอย
Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Hey, go. Uh, Bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down.
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงร้านครัวชมอ่าวแล้วค่ะ
ครัวชมอ่าวครับ
เป็นร้านอาหารทะเลพื้นบ้าน
ที่คนแถวนี้แนะนำมา
ที่คนในนี้เขาแนะนำมาบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก แล้วก็
ครับผม
พื้นที่ต้นตำรับด้วยใช่ไหม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชมอ่าวนะครับ
ครับ
เราข้ามเรือมาฝั่งท่าฉลอมนะครับ
ท่าฉลอมครับโอเค
ซึ่งร้านนี้เป็นร้านที่มาจากคนพื้นที่ของที่นี่นะครับ ซึ่งเขาแนะนำมาว่าเป็นร้านที่อร่อยครับ
ใช่ค่ะแล้วเราก็เลยมา
เดี๋ยวเราสั่งอาหารแล้วเราเราไปดูวิธีการทำ
อันนี้คือเมนูอะไรนะครับ กุ้งผัดไข่เค็มนะครับอ่า อ่า อ๋อผัดเสร็จแล้ว ต้มยำปลาทูนะครับ ที่เราต้องใส่ปลาตูปลาทูขั้นสุดท้ายนี่คือเพราะอะไรนะครับ อันนี้คุณแม่เขาเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมครับ เจ้าของร้านใช่ไหมครับ อ๋อ อยู่ที่ร้านครัวชมอ่าวนะครับ
กราฟิกตรง
นี่บรรยากาศของร้านประมาณ
ถูกต้องครับ
นี่ตรงนู้นจะเป็นอ่าวไทยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำของสมุทรสาครนะครับ
ต้อง
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นวิวที่ร้านค่ะ
โอเค
ก็คือ
วิวคนหล่อนะครับ
นั่งตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็คือ
แต่ซึ่งเรา
ต้องครับ
สะดวกสบายมาก
ไม่นั่งนะเพราะว่าเรา
เพราะแดด อื้อฮือ แดดแจ่มจ้าแล้ว
เรามาบ่ายนะครับผม
วิวสวยสุดๆค่ะ
นี่คือตอนเที่ยง ถูกต้องครับ
ไม่ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเรากระโดดนะครับ หนึ่ง
เรากระโดดแล้วโผล่ที่ไหนดี
หนึ่ง สอง สาม เอ้ย ถึงแล้วครับที่ตลาดพลูครับ
โอเคครับ ตลาด
เรากลับมาจากที่รถ Mahachai ครับ ตอนนี้เราซื้อของฝากมา นี่
นี่
เป็นเป็นปลาทูนะครับแล้วก็เดี๋ยว
ปลาทูนะครับ ปลาทูมันกับปลาทูหอมนะครับ
ใช่เดี๋ยวเราจะทำอาหารกิน
ถูกต้องครับเราจะเอาไปให้
ด้วย แล้วก็
วินเนอร์
วินเนอร์
ให้วินเนอร์เป็นคนรีวิวต่อไปนะครับ แล้วก็
ครับผม
วันนี้วินเนอร์ไม่มาวินเนอร์เขา
เราก็จะจบคลิปนี้ด้วยการที่วินเนอร์รีวิวนะครับก็ขอบคุณ
เขาคุยอะไรกันนะครับ
รับชมคลิปนี้นะครับผม
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็นำปลาทูของเพื่อนๆที่ซื้อมาจาก Mahachai นะครับ มาทำเมนูอาหารนะครับ เป็นยำปลาทูนะครับเราจะทำยังไงไปดูกันครับ แต่วันนี้เราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะให้คนในบ้านชิมกันนะครับแต่วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ